สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูกล่องตัวที่เราทำเสร็จจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการจัดดอกไม้ลงไปในกล่องนะคะ ตัวดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้จริงดอกไม้แห้งก็ตามนี้เลยค่ะเอ่อปูพื้นด้วยเอ่อเศษดอกไม้ที่เรามีอยู่นะคะเอ่อถ้าเกิดว่าไม่ใครไม่มีเศษดอกไม้ก็จะใช้เป็นตัวหญ้าหญ้าเทียมอะค่ะ ตัวสีหญ้าเทียมสีเขียวๆอะตัวนั้นก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องกดลงไปก็คือเอ่อจัดเป็นช่อก็คือปูด้วยผ้ากระสอบก็ได้อะไรเงี้ยปกปิดนะคะ อันนี้คือใส่ดอกไม้ไปแล้วนะคะ ตัวเมนหลักสามดอกนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีพีชนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็ก็จะมีตัวดอกไม้ตัวอื่น ลงไปทีละตัวสองตัวนะคะ เดี๋ยวรอเราดูว่าเราจะใส่ตัวไหนลงไปขยับขยับ อ่า ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นอ่าลูกสนนะคะ เป็นลูกสน ลูกสนที่เราเอามาทำเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหมายถึงว่าแบบอ่าปกติจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เราเอามาทำเป็นสีทองนะคะ ก็ใส่ลงไป คือวัดวัดแบบลงพื้นที่ก่อนอะไรเงี้ย วัดลงพื้นที่ก่อนว่าเออมันลงได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันลงได้ก็จะใส่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นลูกสนสีทองนะคะ ต่อไปเราจะใส่อะไรดีเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงขอดูก่อน นึกไม่ออกเราก็จะหยิบดอกไม้ออกมานะคะ สีเทียบสีคือจริงๆก็เตรียมไว้แล้วแหละ เตรียมไว้ที่จะใส่ดอกไม้แล้วนะคะ เตรียมโทนสีไว้แล้วว่าเออเราเราเราต้องทำโทนสีอ่าสีธรรมชาติสีน้ำตาลแล้วก็ออกพีชนิดนิดหน่อยนะคะ แบบไม่ให้มันจืดไป อ่า ตอนนี้เราก็ปักดอกไม้ลงไปนะคะ ปักดอกไม้ลงไปปักดอกไม้ลงไปเสร็จแล้ว อ่า จะเห็นมีอะไรรอบๆเพิ่มขึ้นไหมคะข้างบนจะมีของใส่ไว้ก็คือจะมีตัวหญ้าหางกระต่ายใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ที่กำลังใส่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นหญ้าอ่าไม่ใช่เป็นหญ้าเป็นหางกระต่ายสีส้มนะคะ เป็นหางกระต่ายสีส้ม เริ่มจะมีดอกไม้มากขึ้น เริ่มจะมีดอกไม้ลงไปมากขึ้นนะคะ เต็มเต็มพื้นที่มากขึ้น แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องดอกไม้อ่า สามารถใส่เอ่อเขาเรียกอะไรอะน้ำหอมพวกอโรมาได้นะคะ พวกนี้ดอกไม้พวกนี้ก็คือจะเก็บกลิ่นได้นะคะ เอ่อ สักครู่นะอ่ะเรากำลังใส่ตัวอ่ะใส่เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นตัวหญ้าหางกระต่ายเอ่อใส่เสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นตัว อันนี้เราใส่ สาคูทิพย์สีขาวนะคะ เป็นการตกแต่ง คือจริงๆมันไม่ได้ตายตัวเอาจริงๆหนูทำสิบกล่องก็จะทำไม่เหมือนกัน แล้วแต่แต่เป็นโทนเป็นโทนสีนี้แหละ แล้วก็เราจะมีเก็บใบสีเขียวๆนิดหน่อยนะคะ เก็บใบไม้สีเขียวนิดหน่อยเพื่อเป็นการที่แบบว่าเออจะได้ดูแบบมีสีเขียวๆขึ้นมาบ้างอะไรประมาณนี้ มีใส่ฝักบัวนะคะ ฝักบัวแห้งนะคะ ฝักบัวแห้งก็จะทำเป็นสีทองเพียงแต่ว่าสีทองอาจจะเป็นสีทองแบบดำๆหน่อยอ่านี่เต็มเริ่มเต็มกล่องแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บ เราก็จะเริ่มเก็บเริ่มเคลียร์อ่าตัวนี้เป็นฝาปิดนะคะ ดอกไม้ที่จะทำฝาปิดก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลองมาตั้งลองมาปิดดูว่าจะตั้งไว้ประมาณไหนนะคะอ่าที่ทำเสร็จแล้วก็คือประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วกล่องดอกไม้แห้งของเรานะคะอ่าผลิตกล่องเองแล้วก็ดอกไม้ก็ผลิตเองนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มจนเสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นของขวัญได้นะคะอ่ามีแถมการ์ดฟรีหนึ่งใบค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ